สวัสดีครับ ผมหมอคง วันนี้จะมาพูดเรื่องสสพรรคสีส้มนะครับ พูด ถึง อภิปรายในสภาเรื่อง แรงงานต่างด้าวเน้นว่า ชนชาติเมียนมานะครับ ประเทศไทยก็ มี ต่างด้าวหลายชนชาติ แต่ปัญหา เด่นๆ ก็จะเป็น ชนชาติเมียนมา อาจจะมี หลายเผ่าครับ ก็ ไม่ใช่ไม่ดีทุกเผ่าเนาะ เป็นบางเผ่าที่นิสัยไม่ค่อยดี ก็ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคานั่นแหละครับ จาก การที่ผมสำรวจในกทม.หลายจุด ก็ มี ต่างด้าว ค้าขายครับ ที่ ออกข่าวกันคือขายให้เฉพาะ เมียนมาด้วยกันเองไม่เป็นความจริงนะครับ ขายให้คนไทยด้วย เพราะอะไรรู้ไหม ขายในแอป Delivery อันนี้ผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า แอป Delivery สามารถให้ ต่างด้าว เปิดร้านได้หรือเปล่า จากการคาดเดาของผมนะ ที่ผมเข้าใจนะ ก็คือมีคนไทย เปิดให้นั่นแหละ แล้วจะไม่รวยได้ไง อันนี้คือผมไม่ได้อิจฉานะ คือคนที่เขาสั่งอาหารใน แอป Delivery เขาไม่รู้ว่า ต่างด้าวขายนะครับ มันจะรวมไปถึง อาหารนั้น ทำแบบถูกสุขลักษณะหรือเปล่า ผมไม่ได้ดูถูกชนชาติเขานะ คือ อาจบางคน ไม่อาจจะส่วนใหญ่ อาจจะไม่ มาแบบช่องทางธรรมชาติมา ยังไงล่ะมาอยู่ในไทย อาจจะมาแบบถูกกฎหมายแรกๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นลูกจ้าง ตามร้านอาหาร ในห้าง ร้านอาหาร ร้านใหญ่ๆ พวกนี้ก็จะมีประสบการณ์ ในการทำอาหาร บางคนอยู่ไม่ต่ำกว่า 6-7 ปี 10 ปีอย่างเงี้ย ก็ อาจจะมี คนไทยเป็นคนใจดี เปิดนู่นเปิดนี่ให้ในนามของตัวเอง ที่จริงทำไม่ถูกหรอกครับ กฎหมายเป็นอาชีพสงวนของคนไทย ก็ตามข่าวเห็นไหมครับ ก็ มี ทำตัวกลางเป็นมาเฟีย ตามซอกตามซอย เหมือนตลาดบางบอนใช่ไหม เป็นจนชื่อว่าตลาด พม่า เจ้าหน้าที่ ถามว่าเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ ไปตรวจไปอะไร อาจจะ มันนี่ มันนี่อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆมันเป็นปัญหา ซับซ้อนกว่านั้น คือเจ้าหน้าที่ผมเข้าใจนะก็คนที่เขาไม่รับมันนี่นะ เขาก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีน้อย จะมี คนไทยบางคน นายกนายขอนายอะไรก็ ช่าง พอเจ้าที่ไปตรวจไปจับปุ๊บ นายกนายขอก็จะโผล่มา ผมเป็นเจ้าของร้านนะ ประมาณนี้ ซึ่ง จะ ขยาย สืบไปมันหลายขั้นตอน ทีนี้กำลังพลเจ้าที่มันก็ไม่พอ ถ้าจะเอา ความผิดในกรในขอก็คือถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านจริงคุณต้องมี อันนี้ตามความคิดผมนะ อาจจะผิดหรือถูก ก็ไม่ทราบ ก็จะมีรายการ เงิน หมุนเวียน จะอ้างว่าจ่ายสดตลอดเป็นไปไม่ได้ครับ อย่างน้อยคุณขายไก่ขายลูกชิ้นขายอะไร เงินคุณก็ต้องเข้าระบบบัญชีธนาคารบ้าง ถ้าตรวจสอบจริงๆนายกนายขก็ผิดอยู่แล้ว <laughs> แต่ ก็ไม่มีการสืบสวนขนาดนั้น ก็คือแบบตรวจคร่าวๆเฉยๆครับ อย่าว่า แต่ คอนโดกฎหมายไม่ให้ ต่างชาติซื้อบ้านใช่ไหมถ้าไม่จบ บริษัท แต่ ที่จริงมันไม่ใช่ <laughs> มันมีคนไทยที่ออกในนามเนี่ยซื้อบ้านจากที่ผมสำรวจนะ หลังละ20 ล้านก็ยัง มี เพราะว่า คือผมไม่ได้ดูถูกกันนะคือเขาไม่ได้อยู่แบบระดับที่เป็นชนชั้นนักธุรกิจอะ เป็นแบบ แรงงานอะ ขาย หมูปิ้ง <laughs> จนมีตังค์ไปซื้อบ้าน หลัง20 ล้าน แต่เขาก็ไม่ได้ทำอาชีพดีขึ้นนะเหมือนแบบ คนที่มีการศึกษานะเขาก็ขายหมูปิ้งเหมือนเดิมเลย แต่หมู่บ้านอะไรผมไม่ขอพูดนะเพราะว่า อาจจะมี การ ฟ้องร้องได้ คือ ก็น่าจะจ่ายส่วนกลางแหละคนไทยเป็นคนใจดีก็คือหยวนหยวน ให้แต่มันจ่ายส่วนกลางก็ไม่เป็นไร ประมาณนั้น ผมรับไม่เห็นด้วยนะครับกับสส ผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> ท่านผู้หญิงคนหนึ่ง พรรคสีส้มนั่นแหละ ผมงงกับความคิดคุณอยู่ <laughs> คนไทยเด็กไทย ด้อยโอกาสเยอะแยะ ไม่รู้คุณได้สามีพม่าหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ปกป้องคุณนะ ผม แบบ <tsk> ผมก็ผ่านนะอะไรมาเยอะเนาะ ผมว่า แปลกๆความคิดของคนเนี่ยแบบพูดเอาประโยชน์ให้แต่ คนชนชาติเมียนมา <laughs> คือคนพวกนี้ คนดีก็มีแต่คนไม่ดีก็เยอะ คือคนบางคนบางกลุ่มบางเผ่าอ่ะเขาไม่ได้มีศาสนาในความคิดของเขา คือความคิดวิถีของเขา วิถีเขาเอาตัวรอดเข้าใจไหม เขาไม่สนหรอกความดีความชั่วความอะไรอะจะได้ทำคุณธรรมอะไรเหมือนคนไทยเมตตาหรือไม่เมตตา คือเขาหนีสงครามมาคุณเข้าใจไหม เขาจะทำยังไงก็ช่างดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะมีชีวิตรอดเข้าใจไหม ภาษาไทยก็คือคนหนีตายมาประมาณนั้นแหละ คือบาง มันจะมีบางช่อง YouTube เห็นไหม แรกๆมาทำขยันงานขยัน งานอะไรก็ทำหมดก็ทำสิครับ <laughs> ไม่ทำก็ตายดิ โดนกลับไปก็ เอาไปอยู่กองหน้า ส่วนผู้หญิงก็ อันนี้ผมก็ไม่ทราบผมก็ไม่ขอพูดแล้วกัน พอพวกนี้อยู่หลายปีเริ่มตั้งตัวได้ก็จากการค้าขายนั่นแหละ ก็เริ่ม เหิมเกริมแล้ว เห็นไหมที่ล่าสุด10ข้อเรียกร้อง10ข้อ <laughs> ก่อนหน้านั้นมีเรียกร้องมาแล้วมาแล้วนะ เนี่ยผมอยากให้ คนไทยทุกคนนะ ช่วยกันสอดส่อง เป็นหูเป็นตา คือไม่ใช่เนี่ยเห็นขายอย่างเงี้ย ไม่ไปอุดหนุนมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าเขาไปเปิด ร้านใน Delivery <laughs> คุณไม่รู้หรอกว่าคนไทยหรือ ต่างดาวขายเข้าใจไหม คือหน้าร้านในแอป ดูหน้าตาดูดีไฮโซเลย แต่คุณไปดูร้านจริงๆที่เขาทำนะ มันผ่าน5 สหรือเปล่าถามจริง ก็ไลฟ์มา ประมาณ12นาทีแล้วเนาะ นี่ ก็เป็นการพูดครั้งแรก ของผมคือ เก็บตัวมานานแล้ว คือ ทุกวันนี้ ย่ำแย่มากครับประเทศไทย คือผู้หลักผู้ใหญ่ เอาแต่ นั่งนอนอยู่ในห้องแอร์ ไม่ได้สนใจ ประเทศจะเป็นยังไงเพราะตัวเอง อยู่ ข้างบนไง <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะมันยังไม่ถึงเวลา <laughs> เพราะประเทศไทยมันจะมีกฎหมาย กองทัพที่มั่นคงอยู่ ตอนไหนที่ ประเทศไทยอ่อนแอ พวกนี้ก็จะ ลุกฮือ เห็นไหมตอนนี้จนเข้าไป มีผลกระทบในสภาแล้ว <laughs> พวกนี้มันจะค่อยๆกลืนกินกลืนกินไปเรื่อยๆระบบเลย คือเขาต้องการให้พวกคุณมาเป็นแรงงานก็เหมือนไทยไปทำงานที่เกาหลีซาอุ ออสเตรเลียอเมริกาเนี่ย ประเทศอื่นเขาอาจจะให้ค้าขายได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ที่นี่ประเทศไทย พวกคุณจะมาเหยียบหัวคนไทยไม่ได้ ทั้งลาวเขมรใช่ไหมบางคนที่ เปิดร้านได้ก็เพราะอาจจะได้สามีไทยภรรยาไทยอะไรประมาณเนี้ย ก็ พูดมาสักพักแล้ว ก็ขอ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ ตลตมทั้งหลาย ช่วย ตรวจสอบเลยครับ มีตรงไหนพิกัดไหนผมก็จะมาอัดวิดีโอบอกกล่าวอีกนะ แต่วิดีโอนี้ผม ยังไม่ขอพูดแล้วกัน ว่ามีตรงไหนขายบ้าง ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ทุกท่าน